สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติกนะคะ เส้นเราจะแบ่งเป็น3ชุดนะคะ ชุดแรก9เส้นค่ะ ชุดที่2 17เส้นนะคะ ชุดที่3 17เส้นเหมือนกันค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเอาชุดแรกนะคะที่มี9เส้น เป็นเส้นตั้งนะคะ แล้วก็ชุดที่2 17เส้นเป็นเส้นสานค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะหยิบเส้นที่1นะคะ เส้นที่3เส้นที่5เส้นที่7แล้วก็เส้นที่9ยกขึ้นนะคะ แล้วก็ชุดที่2สอดเข้าไปค่ะ ครั้งที่2เราก็จับเส้นที่2 4เส้นที่6เส้นที่8ขึ้นมานะคะ แล้วก็สาน ใส่เข้าไปค่ะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้ง17เส้นค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ เราจะทำจนครบ17เส้นค่ะ หลังจากที่เราสานครบทั้ง17เส้นแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาคัดไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เส้นมันหลุดออกจากกันนะคะ เราก็วัดดูค่ะทั้งสองข้าง ว่าเส้นทั้ง4ด้านเท่ากันหรือไม่ แบบนี้ค่ะโดยการยกขึ้นมานะคะ ยกขึ้นมาค่ะ แล้วก็วัดดูค่ะว่ามันเท่ากันไหม ถ้ามันเท่ากันแล้ว เราก็คัดไว้นะคะ นี่ค่ะ เอาเส้นที่อยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ เส้นที่อยู่ข้างล่าง ขึ้นมาคัดไว้แบบนี้ค่ะ คัดไว้ให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ หลังจากที่เราคัดไว้ทั้ง4ด้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาสานเส้นกันนะคะ อันนี้ชุดที่3ที่เราเตรียมไว้นะคะ เอาหนังยางออกค่ะ เราจะใช้เป็นสี ลาย นะคะ ลายทางค่ะ กับลายดอกนะคะ มาขึ้นกันเลยค่ะ จะจับแบบนี้นะคะ จะใช้5เส้นก่อนนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะจับ3เส้นที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะนำเส้นชุดที่3ใส่เข้าไปค่ะ เราจะสานไปทีละ5เส้น ก่อนนะคะ5หรือ6เส้นก็ได้นะคะแล้วแต่ถนัดค่ะ แล้วเราก็2เส้นที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดูทันไหมคะ แบบนี้ค่ะแล้วเราก็ใส่เข้าไปค่ะ แล้วเราก็จับ เส้นให้เท่ากันด้วยนะคะ ดึงเส้นให้เท่ากันค่ะแล้วเราก็สานต่อแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนครบ5เส้นนะคะ เราจะขึ้นไปก่อนทีละ5เส้นนะคะ5หรือ6เส้นก็ได้ค่ะ นี่ค่ะจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็คัดไว้ค่ะ นี่ค่ะ เส้นที่อยู่ตรงกลางนะคะเส้นที่5เราก็คัดไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็สานไปเรื่อยๆค่ะจนรอบนะคะ เส้นที่เราคัดไว้ที่แรก เราก็ดึงมันออกมาค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงมันออกมาเลยค่ะ แล้วเราก็สานไปค่ะเรื่อยๆค่ะแบบนี้นะคะ ไปทีละเส้นแบบนี้ค่ะ เราสานไปทีละข้างก่อนนะคะ เราก็จับเส้นด้านบนไว้ค่ะ จับเส้นด้านบนไว้แบบนี้นะคะแล้วเราก็สานไปค่ะ สานไขว้ไปเรื่อยๆค่ะ เหมือนตอนแรกที่เราขึ้นก้นกระเป๋านะคะ นี่ค่ะ พอถึงมุมค่ะ ก็ไขว้ไปเหมือนกันค่ะ เส้นที่เราคัดไว้แล้วก็ดึงออกมานะคะ นี่ค่ะดูทันไหมคะ นี่ค่ะ นะคะ ด้านบนเราคัดไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราจะคัดไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เส้น ไหลนะคะ เราจะสานแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนครบ ทั้ง4ด้านนะคะ คัดไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นมันไหลออกนะคะ ถ้าเส้นมันไหลขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะจัดยากนะคะ พอเราสานมาสุดมุมทั้งสองด้าน มันก็จะได้หนึ่งมุมนะคะ พอได้หนึ่งมุมเราก็จะทำการดึงก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้มุมสวยนะคะ หรือก้นของกระเป๋าเรามันสวยนั่นเองนะคะ เราก็จะดึงค่ะ ดึงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดึงทีละเส้นนะคะ ให้มันได้มุมของกระเป๋านะคะ ถ้าเราไม่ดึง เราจะมาดึงทีหลัง มันดึงไม่ได้นะคะ มันก็จะไม่ได้มุมกระเป๋า ก็จะไม่ได้ก้นกระเป๋าที่สวยนะคะ เราต้องดึงทุกมุมนะคะ หลังจากที่เรา ได้มุม มาสุดมุม เราก็จะดึงด้านข้างเสร็จแล้ว เราก็จะมาดึงด้านเส้นด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ก้นกระเป๋าที่สวยนะคะ ชิดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะขึ้นต่อไปอีกค่ะ นี่นะคะ ด้านนี้เราก็จะสานมาถึงตรงกลางนะคะ แล้วเราก็จะหยุดไว้ นะคะ เราก็จะรอ เราก็จะมาสานอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ มุมทั้ง4มุมของก้นกระเป๋าแล้วนะคะ เราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะมาจบกันแล้วนะคะ นี่ใกล้จะจบแล้วนะคะ แล้วก็จะถักไปเรื่อยๆค่ะ ถักไปให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ เราคัดไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราถักครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ จะทำยังไง จะจบยังไง จะจอดกันยังไงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะเหลือเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เราก็จะสอดเข้าไปเลยค่ะ สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ เส้นตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เสียบเข้าไปเลยนะคะ เส้นแรกตรงกับเส้นแรกนะคะ สอดเข้าไปเยอะๆจน หมดเส้นเลยนะคะ แล้วค่อยจะมาทำการดึงทีหลังนะคะ นี่ค่ะ เก็บเข้าไปเลยค่ะ เก็บเข้าไปลึกๆเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ เก็บวิธีเก็บเส้นนะคะ เราถักให้ครบ หมดทุกเส้น นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะคัดไว้นะคะ ด้านบน คัดไว้ก่อนนะคะ คัดไว้เราก็ทำการดึงนะคะ ทีนี้ จับเส้นแรกนะคะที่อยู่ข้างนอกแล้วก็จับเส้นแรก ที่อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ดึงพร้อมๆกันค่ะ ดึงนะคะนี่ค่ะ แล้วเราค่อยมาดึงเส้นที่สองนะคะ จับเหมือนเดิมค่ะจับเส้นที่สองข้างนอกและข้างในนะคะแล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่สามก็เหมือนเดิมค่ะ จับข้างนอกแล้วก็ข้างในค่ะ หลังจากที่เรา จบเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะขึ้น ต่อไปเลยค่ะ นะคะ เราก็จะใช้5เส้นเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราจะขึ้นหมดเลยนะคะ เราวัดดูนะคะให้มันจบกันอยู่ ตรงกลางระหว่างช่องพอดีนะคะ เราก็จะสลับลายกันไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะจับเส้นให้เท่ากันด้วยนะคะ เราก็จะทำการสานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนรอบนะคะ
6 6 9 1 9
เราก็จะคัดด้านบนไว้ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เส้นไหลออกนะคะ
Oh my God. Mình tỉnh.
สุดมุมพอดีนะคะ เราก็จะคัดด้านนี้ไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็จะไปทำการสานอีกด้านหนึ่ง นะคะ คัดด้านบนไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมคัดด้านบนนะคะ ถ้าลืมเส้นเราก็จะไหลออกนะคะ เรามาเริ่มด้านต่อไปกันเลยค่ะ หลังจากเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการดึงเหมือนเดิมนะคะ ดึงเพื่อให้กระเป๋าเข้ารูปเข้าทรงนะคะ แล้วก็จะจับ เส้นที่เราขึ้นตรงนี้นะคะ ทั้งข้างนอกทั้งข้างในนะคะ เส้นที่7นะคะ จับแล้วก็ดึงค่ะ ดึงทั้งข้างนอกข้างในเลยค่ะ แล้วเราก็ดึงไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บขอบด้านบนกันนะคะ แล้วเราจะมาสอนเก็บขอบปาก ในคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะเก็บยังไงให้สวยแล้วก็เร็วนะคะ เราจะมาสอนกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ ลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ